เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านครับผมนายธนกิจเสียบไทยสงฆ์ ในฐานะผู้ขอรับการประเมินเพื่อมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะขอมีวิทยาฐานะนะครับ สำหรับการ ประเด็นท้าทายในการจัดการเรียนรู้เพื่อขอมีวิทยาฐานะนะครับผมก็ได้ใช้ รูปแบบ เนื้อหาการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ KWL เพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ ทำให้นักเรียนเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกันและสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดวงวารีสังกัดสปป.บุรีรัมย์เขต 4 ครับ จากการศึกษาพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จะนำไปสู่การจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะครับ ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในหลายวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยนักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียน หรือไม่สามารถเข้าถึงเนื้อหาบทเรียนได้เนื่องจากความไม่เข้าใจ นะครับ 2. นักเรียนไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมที่มีนะครับกับความรู้ใหม่ที่จะเรียนได้จึงทำให้นักเรียน ไม่เข้าใจเนื้อหาบทเรียน ครับ 3. เมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเช่นในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับผมเลือกใช้เรื่องการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ เนื่องจากในชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่มีการจัดงานบุญเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออกพรรษางานทอดกฐินงานบุญงานบวชนะครับซึ่งงานดังกล่าวเนี่ยจะต้องใช้ รถแห่หรือเครื่องเสียงที่นำมาตั้งประกอบการจัดงานนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางเสียงเกิดขึ้น นะครับนักเรียนรู้ว่าการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงเบาเนี่ยเกิดจากลำโพงแต่ไม่สามารถที่จะหาปรากฏการณ์หรืออธิบายปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ นะครับดังนั้นผมจึงเลือกใช้การ เกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปอธิบายปรากฏการณ์ทางเสียงที่เกิดขึ้นได้ นะครับสำหรับ จากปัญหาที่กระผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ผมก็ได้ไปศึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก YouTube จาก TikTok หรือแม้กระทั่งจากบทความงานวิจัยต่างๆนะครับจนได้มาตกผลึกความรู้จากการใช้คู่มือครูของสำนักสสวทนะครับเป็นคู่มือครูวิทยาศาสตร์ชั้นป .5 นะครับเล่มที่1นะครับ ก็คือเขามีการเขียนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถจัดการเรียนรู้ได้ที่เหมาะสมกับบริบทนะครับให้คุณครูได้เลือกใช้ นะครับหนึ่งในนั้นก็คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ KWL นะครับซึ่งแต่เดิม รูปแบบนี้เนี่ยเขาใช้การจัดการเรียนรู้แบบ อ่านเอาเนื้อหานะครับอ่าน เนื้อหาเดิมเพื่อที่จะไปประยุกต์กับเนื้อหาใหม่ นะครับ ก็คือเนื้อหาการจัดการเรียนรู้ KWL เนี่ยครับมีรูปแบบการจัดอยู่ 3 ขั้นตอน นะครับขั้นแรกเรียกว่าขั้น K นะครับเป็นขั้นทบทวนความรู้เดิม หรือขั้นรื้อฟื้นความรู้เดิมนะครับว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้จากการเรียนรู้ครั้งที่แล้วอะไรบ้าง นะครับก็คือเรียนมาแล้วอะไรนะครับอะไรที่เรียนมาแล้วนะครับขั้นที่ 2 ก็คือขั้น W เป็นขั้นที่นักเรียนเนี่ยจะต้องกำหนดแนวทางการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน นะครับซึ่งขั้นนี้นะครับคุณครูก็จะได้ตีกรอบไว้ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนเนี่ย กำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยออกจากกรอบออกจากตัวชี้วัดที่หลักสูตรได้เตรียมไว้นะครับและก็ขั้นสุดท้ายก็คือขั้น L เป็นการสรุปย่อความรู้หรือความคิดรวบยอดเป็นองค์ความรู้ที่ได้จากการลงมือทำของนักเรียนเอง นะครับ ต่อไปนะครับผมก็ได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ KWL นะครับมาประยุกต์ใช้ กับวิทยาศาสตร์ โดยใช้ตัว KWL นะครับเป็นรูปแบบหลักในการจัดการเรียนรู้ และนำทักษะทางวิทยาศาสตร์ ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 และก็ คุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ยนะครับมาเป็นเนื้อหา ทำให้ผู้เรียนนะครับได้ องค์ความรู้จากรูปแบบ KWL ได้ทักษะจากทักษะวิทยาศาสตร์และทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 และก็ได้ฝึก คุณลักษณะที่พึงประสงค์จากการทำกิจกรรมกลุ่มนะครับเนื่องจากเป็นวิทยาศาสตร์ต้องมีการทดลองนะครับ หลังจาก การจัดการเรียนรู้ผ่านไปแล้วนะครับ ทำให้ผลที่เกิดขึ้นนะครับเป็น ที่น่าพึงพอใจนะครับสรุปผลที่เกิดขึ้นจากนักเรียนเนี่ยเป็น 4 ข้อด้วยกันดังนี้นะครับก็คือข้อที่ 1 นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ เข้าถึงความสำคัญของเนื้อหาได้นะครับ เนื่องจากนักเรียนมีการกำหนดจุดประสงค์ร่วมกันนะครับทำให้นักเรียนรู้เป้าหมายที่จะเดินไปร่วมกันของนักเรียนเองนะครับ 2. นักเรียนเนี่ยสามารถระลึกเรื่องที่เรียนก่อนหน้าได้นะครับก็คือนักเรียนมีพื้นฐานความรู้เดิมอยู่แล้วนักเรียนก็เอาความรู้พื้นฐานนั้นมาใช้ เป็นพื้นฐานต่อยอดกับองค์ความรู้ที่จะเรียนในครั้งต่อไป นะครับ 3. นะครับ นักเรียนเนี่ย สามารถกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ร่วมกัน นะครับ พอกำหนดเป้าหมายมีเป้าหมายที่จะเดินไปร่วมกันนักเรียนก็จะเดินได้ถูกทางถูกทิศทางแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วนะครับ ข้อที่4นะครับ นักเรียนเนี่ยสามารถสรุป ยอดเป็นองค์ความรู้นะครับเป็นความคิดรวบยอดของนักเรียนเองนะครับผ่านการลงมือทำนะครับใส่ในกระดาษนะครับเป็นตารางสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรม นะครับ สำหรับ การจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมานะครับ ครั้งต่อไปนะครับเป็นแนวทางพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะมีการใช้รูปแบบ KWL เนี่ยให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะนักเรียนก็จะได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับมีพื้นฐานความรู้เดิมเพิ่มความรู้ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับก็จะมีแผนว่าจะบูรณาการร่วมกับวิชาอื่นๆนะครับเพื่อที่จะ ให้ได้องค์ความรู้เนี่ยครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับและให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ นะครับ สำหรับคลิปแรงบันดาลใจผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านขอกราบสวัสดีครับ